ปิดไปแล้วปิดไปแล้วมาเดี๋ยวเราเปิดลูกฟ้าก่อน สี่ลูกเล่น
สุดที่เผลอเราอะสุดที่เผลอ
ๆฮะ
สุดที่เผลอ
ที่เผลอคืออะไรวะอุ้ยเผลออุ้ยเผลอกด
เออสุดที่เผลอได้ กด
เฮ้ยสุดที่เผลอเฮ้ยทีเผลอว่ะ
ไม่ ขาว
เขาสุดเผลอว่ะ
แล้วก็ได้มาตอนแหล
ทีเผลอ
ขาวเลย
อืม
มาหนังสือหนึ่งเล่ม
โอโมพัส
อ่า
โง่โง่
มันลูกฟ้าก็ออกทองให้หน่อยไม่ได้หรอ
ทุกคนช่วยกันแชร์เร็วมีคนจะกำลังจะเกลือ
อืม ไม
สู้ๆ
่
ช่วยกันแชร์คนเกลือเร็ว
ทำไม อ้าวกดไม่ได้ค้างอ๋ออยู่นี่ อ่ากดอีก
อืม
โอ้โหฟ้าฟ้ามาแบบ ก็ลูกฟ้าอะเนาะ
ฟ้าฟ้า มันก็ฟ้าไงก็ฟ้าฟ้า มีคนบอกว่าขอให้ได้นะครับ
อ่ะลืมดูคอมเมนต์โอ้ทำไมหลายทางจัง อืม
อ่านให้อยู่แต่น้องไม่รู้จักไงน้องเลยแบบไม่สามารถเรียกชื่อเขาได้
อ๋อเคียนเคียนเคียน ตื่นเต้นอะ แป๊บหนึ่ง
กดเลย
อ่ะลูกสุดท้ายของลูกฟ้า
เฮ้ย
หมูน้ำต้องออกแล้วแหละเอาไปใช้
ก็ ก็แย่โอ้โห
หมูนะ
ฟ้าทั้งสี่ลูก เหมือนจะ
เขาบอกว่าไปยืนหลังค่ะจุดที่พี่เสี่ยวอยู่อันนี้อยู่จุดที่พี่น้องเสี่ยวอยู่ครับ ไม่ต้องห่วง
向かい、
ทอฟอ
酒を持ち、
รีมาอัญเชิญครับแล้วก็มีเสี่ยวสองคนประกบข้างอยู่ครับ
船の上からリーユの景色を堪能しようとしたが、
โอ้หมั่นไส้จังเลย มีคนขิงตัวละคร
共に過ごした旧友はもういない。
เฮ้ย
あの古き友との再会はいつ叶うだろう。
นี่ไง
หมด
โอ้โห
หมดไปกี่บาทก่อนตอนนี้เป็นฟรีอยู่มีทั้งหมด33ลูก ยังไม่ได้เปิดสักลูกเลยนะเนี่ยหลังไอจากที่ได้กันยูมาเนี่ยยังไม่ได้เปิดเลยก็คือเริ่มตั้งแต่ศูนย์ถ้าออกตั้งแต่แรกก็ดีอยู่ ฮ่าฮ่า
ก็ดีนะ ออกเลยทอง
ต้องไปตื่นเต้นจังเลย
ทองแล้ว ทองแล้วต้องทองแล้ว
<laughs> กดทีละลูกก่อน
อืม
ว้า
เอาเลย
ลูกแรกผ่านไป
ขาวจั๊วะ
อืม
次はどこに行くんだ？
จุดที่ xiao อยู่ใน trailer
เอาดาบไปปาหัวปลา
リーユの名所を巡りたいなら、いい案がいくつかあるぞ。
ก็ดีไงก็อยู่นะ ขาวจั๊วะอุ้ยจินจิ้นสนับสนุนทอฟอ10ดวงว่ะ
ขอบคุณสำหรับดาวนะครับ เปย์มาสัก10,000ดาวก็ได้ให้เอาเงินมาเติม
ทอฟอต้องกราบไหว้จินจิ้น
อุ้ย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  อุ้ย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 
อะไรวะ
อืม
เอ้ยเสียดายคือเข้าใจไหมทอฟอ
ไม่เข้าใจ
น้องซินหยา
この景色を
กดเท่าไหร่แล้วเนี่ย
น้องซินหยาเราปลดสีแล้วอะ
堪能しようとしたが、
น้องซินหยา
旧
ปลดสี
โอ้ยกดผิด
友はも
ดาวที่ 100
ปลดสีเดี๋ยวเราจะไปปั้น
う、いつかまた。
ไหน ไหนไหน
ไหนไหนไหนดูหน่อยสิ
กดสาม
สามป่ะ
ทำยังไงดี ครั้งนี้ขอลองกดสิบลูกสักครั้งได้ปะ
ได้
เอาดิ
อ่
ปัก
เอาเลย
า
ทูบไง
ขอ
บอกแล้วให้ปักทูบ
เพราะอะไรน้องน้องกด xiao ได้10ลูก
ขอทองทองทอง
สิบลูกได้
ทองจงมา
ทองทองทองเพียงเพียง
ทอง ทอง
ความเพเนี่ยความเพมาก
ทอง ไม่ทองเลย
<laughs> ง่วงเลย ได้ตัวอะไรอะเราบอก
เอ้ยเมื่อกี้เห็น
ดิโอนา
ขอบทองทอง เอ้ยเมื่อกี้ขอบทองแล้วใช่ไหมนี่เมื่อกี้ขอบทองแล้ว
อืม อืม
ทองแล้ว
ได้ขอบโพงแล้ว
ทองแล้วมัน
เฮ้ย อยากได้ดีโอน่า น้องอยากได้ดีโอน่า
ดีโอ
อยากได้ดีโอน่ามาก
次はどこに行くんだ？
จินบอกว่าถ้าทอฟอสุ่มได้เอาไปอีก 10 ดาว
リーユへの名所を巡りたいなら、
อ่ะ
เย้เค
いくつかある。
เหลืออยู่20ลูกสุดท้ายเนี่ย
<chuckles>
อืมกด10หรือว่ากดหนึ่ง
กดหนึ่งก่อนก็ได้อะ กดหนึ่งก็10ลูก
อืม อีก10ลูกปลง
ค่อยๆ ค่อยๆพอเดี๋ยว stream มันจะจบ
อืมเอาไฟไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพอสองคนประดับ
10 ไปเลย แก
ภาคได้อยู่
คนว่างั้นนะ
อืม
อืมอะไรนะ
มีคนบอกว่า10ไปเลยแกเขาว่างั้นนะ
ติดไปเลยแกแกอย่าเฮ็ดบาป
<laughs> ขำอะ
โอ้ เป็นคน
คนดู12คนครับจังหวะนี้
เป็นคนชอบสีน้ำเงินนะแต่แบบนี้ก็
リーユへの名所を巡りたいなら、いい案がいくつかあるぞ。
<laughs> ก็แย่อยู่
เฮ้ยทฟอคิดในแง่ดีในเมื่อตู้ดีเราไม่ได้อะ
เราก็จะไม่ได้
เป๋าอะได้
この景色を堪能しよう。
ตีเลย
เราก็จะไม่ได้ อ่า
旧友はもう、いつか。
เอาเลย
อะมาให้ครบทุกตัว
เขาบอกว่าให้ลองกระโดดเปิดไปทอฟอไปฆ่าตัวตายสักทีดิ
อย่าหาทำอย่าหาทำ
<chuckles> มีคนบอกกระโดดเปิดเลยแกนู่นน่ะไปแล้ว <chuckles>
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลวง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 
มีคน
ไม่เอาไม่เอา จะมาดีๆไม่ได้ใช่ไหม
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เอาเอาเอาหลงทางหลงทาง
ขึ้นมาก่อน เอ้ยทฟอ เอาวิธีน้องไหมปักธูปปักเสาปักเสา
อะ อืม
ปักธูป
ปักเสาแล้วขึ้นเสา
ปักธูปอ่ะ
ตรงกลางเลยเอาตรง
เออ
เออปักธูปกลางอ่ะปัก
กลางเลย กลาง
新天道地。
กลาง
เออขึ้น
ขึ้น
เฮ้ยแม่งปักตลกวี
อ่ามาอีกห้าลูก
เปิดก่อนที เปิดก่อนทีแล้วค่อยเปิด
อ่าโอเคโอเค
เปิดเกาะ คำถูกปาปะ คำถูกปาปะ <chuckles>
เออ
คือตอนเนี้ย
岩山
คือตอนเนี้ย
ทอฟอทำเอาเต้าเต้าไป
มีวิธีอะไรอะเอาหมดอะ
ทอฟอทำเต้าเยอะเกินไง
ตอนเนี้ย สิ้นหวังแล้ว
อืม
ทอฟอทำเต้าหู้มาเยอะเกินไปไงเข้าใจปะ
เฮ้ยเพราะ
บอกแล้วว่าอย่าทำเยอะเกิน
อืมผิดไปแล้ว
หึ
เพราะว่า xiao มันก็บอกอยู่ว่า
อย่าทำมาเยอะ
xiao มันบอกอยู่ว่าคือมันก็ไม่ได้ชอบอาหารมนุษย์แต่ว่าเอาโทฟุอัลมอนด์เนี่ยนางแค่พอได้เฉยๆก็เลยกลายเป็นว่าอาหารมนุษย์มันเป็นในเนี้ย
อืม
ก็กลายเป็นว่าเป็นเมนูที่นางชอบกินอืม
ไม่ ไม่มี
เพราะงั้นอย่าทำไป
ความทองใดๆทั้งสิ้น
花を買い、酒を増し、
อืม
อื
ครับ
ม
船の上からリーウェの景色を堪能しようとしたが、共に過ごした旧友はもういない。
ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่
โอ้โห
あの古き友との再会は
เออใช่ xiao ชอบกินหิมะหรือว่าต้องไปกดที่ดากอนสปายวะ
いつ叶う。
เออถ้าจะไปก็ไม่ไปนะ
ไปดากอนสปายกันไหม
ไม่
この景色を堪能
ไม่ต้องไปหรอกกว่าเน็
ถ้าจะไปกูไม่ไปนะ
しようとした。
กว่าเน็กจะโหลด มา10ลูกสุดท้าย
旧友はもう
ก็ไปกับของคนนั่นแหละ
แล้ว สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คงจะ
いつか
เดี๋ยว
เติม
เย้แค่คนเติมอ่ะ
ไม่ไง ก็
อึบเลย
ไม่ได้คาดหวังเพราะว่าเออ
ทอพออึบเลย
ไม่ทองให้ด้วย
อืม xiao ชอบกินหิมะ
โอ้โห ออกเป็นธน
สงสารเจ้าของโลกไหมู
ดวงเกลือไม่
อืม อืมอาวุธด้วย โคตรอยากได้อาวุธเลย
อืมธนู
สลุงตังไปเลย นั่นสินะ
อืม
หมดแล้วเนี่ยตอนนี้หมดแล้ว
ชอบ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
คนเราอะนะชอบนะเว้ย
อืมยัง
ชอบนะเว้ยเวลาเห็น
มาเปิดลูกฟ้าเล่นๆก่อนที่จะไปเติมแล้วกัน
この景色を堪能しようとしたが、
อืมจัดไป
旧友はもういない。
ต้องกินน้ำรอ
いつかまた。
นี่ถ้าเกิดได้ทองในลูกฟ้าก็คือไม่เติมแล้วนะเนี่ย
จบ
อืม
โอโมพลัสเลยทอฟอ
เออ
เขา บอกว่าสุ่ม10ออกทองปรี๊ดลั่นปรี๊ดปลายแทบแตกปรากฏเป็นธนูทอง
เย่
เฮ้ยธนูก็ดีอาวุธก็ดี
เอเฮ
ดีอยู่ที่แปลว่าไม่ดี
อาวุธก็ดี
ก็ดีอยู่ไง
ก็ดีอยู่ ก็ได้อยู่
เออจะไม่ให้จริงๆหรอ
ก็ดี
ทำไม
ก็ดีอยู่
เกมนี้
บอกมิโฮโย ทอฟอ
ก็ดี
บ่น
ไง
เขาต้องบ่นมิโฮโย
次はどこに行くんだ？
ไม่น่ารักเหมือน
มิโฮโย
リーユエの
คุกกี้
รำคาญ
名所を
รันเลยอะ
เดี๋ยวให้
巡りたいなら、
คุกกี้รันยังแบบ
いい案がいくつかあるぞ。
ฟรีแล้วยังได้ทุกตัวเลย เอ้าได้ลูกได้ลูกมา <laughs> มา
อืม
ทุกคน
ได้น้องคลิกมา
เราจะบาบูชาอีกรอบ ซื้อด้วยอ๋อต้องเอาไอ้นี่ไปเติมเป็นเจมก่อนแล้วค่อยซื้อลูกใช่ไหม
次はどこに行くんだ？リーユエの名所を巡りたいなら、
อืม
กดบวก
いい案がいくつかあるぞ。
บวกนี่สิบวกตรงเพชรอะทอฟอกดบวกตรงเพชรอะ
อืม
กดบวกตรงเพชรเว้ยแล้วก็มันจะเติมเป็นเพชรให้เลยแล้วก็ทีนี้แล้วก็หาเออนั่นแหละ
อันนี้เหรอ อ่า
ใช่
โห41ลูกเองเหรอ เปิดไปเท่าไหร่เนี่ย
ไม่พอก็เติม ตอนได้33ลูกอันนี้เป็น74ลูก
อืม
โอ้ยก็ยังมีสิทธิ์ไม่ได้นะเนี่ยก็หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้แน่ๆนะตอนเนี้ย
เฮ้ยทอฟอแต่อย่างน้อยก็น่าจะมีไอ้นี่อยู่อีกน่าจะได้แลกได้อีกประมาณ3ลูกอะแล้วมัน rate ออกมันน่าจะออกประมาณ75
อ่ะ โอ้พี่ว่าพี่ 81อยู่
เออก็มีโอกาส
น้อง 88ยังพูดเลย
เฮ้ยเจ็ด
พ่อจงไม่เรียกลูกออกมาเลยอ่ะมามากดประเดิมไปหนึ่งลูกก่อนทองตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้นะ
คำ คำถูปาปะ
แม่งเอ๋ย
เออทำทุกปะ
คำถูปาปะ
次はどこに行くんだ？
หนังสือคำมาแล้วเนี่ย
อืม
リーユへの名所を巡りたいなら、いい案がいくつかあるぞ。
<laughs> กูชอบ
มันมืดมันมืดจริงใช่ไหมเนี่ย มามามา10ลูก 10ลูก
เมือด
อ่า อื
เน่งเน่งเน่ง
ม
เออ
เรียกเสี่ยวไง
อืม
ดิโอนาอีกแล้ว
น้องที่อยากได้เดียวนะ
เน่งเน่งเน่งกู
เดียวหน้าน้องยังไม่มีกุ๊ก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  กุ๊กกุ๊ก
เรียกเสี่ยวเรียกเสี่ยวกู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 
อื
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
อะไรเนี่ย
ม
旅はいつか終わりを迎える。
มิโฮโย
พอฟอน่า พอฟอน่าจะเปิดฟาร์มแมว
慌てる必要はない。
มิโฮโย
เอาแมวเปิดเลยทอฟอ
ขอ
มิโฮโย
ขอเลยได้ไหม
อย่าทอฟอห้ามของ ทอฟอห้ามของมิโฮโย
อ่า
ต้องด่าไหม
ก็
เสี่ยวเห่าอีกแล้วอะ
ต้องหมดมิโฮ
เราต้องมาลุ้นหลุด rate ด้วยนะ แต่ถ้าหลุด rate ก็อ้าวหูเต่าก็ได้ มามามา
อืม
สินหยานสินหยาน
แล้ว ซินอย่างน้องปวดสี <coughs> ทอฟอปวดสีแล้วซินอย่าง ซินหยางปวดสียังโหดเดี๋ยวรอปั้นก่อนขอปั้นเซตหลักให้เสร็จก่อนนะซินหยาง
ดวงเกลือจังเลยอะ
ขอปั้นตรงนี้ก่อน
สู้แกขอให้ได้ <laughs>
この景色を堪能しようとしたが、
มา
เกินเหลือเกินทอฟอ
อีกสิบ
旧友はもういない。
เหมือนเหมือน
เค็ม
เหมือนแต้มบุญจากคุกกี้รันได้หมดไปแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้อะมันก็ขอบทองเลยด้วยมันก็ขอบเลยนะ
ใช่
ทองแดงอะทองแดงอะ
โอ้
เดอะเบล
เฮ้ยเมื่อกี้
ย
เดอะเบลเดอะเบลมาทำไม
หืม
เอามาให้โนเอลไง
หืม
อ่ะ
ให้โนเอล <laughs> ให้โนเอล ให้โนเอลไง
อ่ะ ดิโอนาอีกแล้ว
ปลา
次はどこに
เดียวหน้าอีกแล้ว
แมว
リーユへの名所を巡りたいなら、
เฮ้ยเบสเบสเบสเขาเปิดอะเขาได้แต่เซียงหลิงเว้ย
いい案がいくつかあるぞ。
ทอฟอได้แต่เดียวหน้า
สิบ
กูไม่รู้
สิบลูกสุดท้ายแต่ก็ไม่ท้ายสุดมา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 
กูไม่รู้กูเปิด
อืม
この景色を堪能
งูเต่ายังรออยู่
โอ้โหไม่ทองเติมมาเติมมาขนาดนี้ยังไม่ทอง
しようと。旧友はもういない。
กี่ลูกนะทอฟออันนี้กี่ลูกอะนะ
いつか、また。
74
สามสี่เจ็ดเจ็ด74ลูก
อ่าแลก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  มันแลกได้นี่
อีกหกลูกอะเอาทอฟออีกหกลูกอะ80ลูกอะ
โอ้
80ลูก น้องเปิดได้ตอน88อะ
เออมัน
เสียงลูกเลยด้วย
เกิน90หรอก
อืม คือ พวกตัว popular นี่ก็คือ ไม่ยอมออกมาง่ายๆเลยอ่ะ
อืม
โอ้ได้อีกสี่ลูกอ่ะเมื่อกี้เท่าไหร่นะ74เหรอ
อืม
ใช่74ลูกครับ
หกลูกอ่ะ หกลูกอ่ะ
อ๋อมีแค่สี่ลูกอ่ะ
เอาไม่
อ่ะงั้น
เฮ้ยสี่ลูกเลือกจะได้ก็ได้
เอออาจจะได้ก็ได้
75
75 ลูกอ่ะฮะได้เฮ้ย
ทอง
มาแล้ว
โอ้โห
この景色を緩和しようとしたが、
ตัวอะไร
เสียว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 
บอกแล้วเห็นไหม
旧友はもう
เห็นไหมบอกแล้ว
เออ
また。
เท่าไหร่นะ74 75
75
สวย
บอกแล้วว่า rate มันออก75ไม่เชื่อกัน
กูที่ไป80 88
ไม่หลุด rate งั้นต้องไปลุ้นหลุด rate หูเต่าเหรอ
เย็บ
อืม
เอ
เอาเสี่ยวขึ้นมาเอาเสี่ยวเอาเสี่ยวมาเอาเสี่ยวมายืนเร็วๆสามตัวเร็ว
อ สามเกอสามเกอ
ๆขอบคุณจินจิ้นเดี๋ยวนี้เลย
次はどこに行くんだ？
ขอบคุณจินจิ้นขอบคุณจิน
เออ จิน
ขอบคุณสำหรับดาวนะครับจีน
リーユへの名所を巡りたいなら、いい案がいくつかあるぞ。
จินจิ้นต้องได้จินจิ้น
จินจินฝืนเฟือง
เอาลืมแคปเมื่อกี้ เอาไม่เป็นไรค่อยไปแคปวิดีโอย้อนหลังใครๆก็มีเสี่ยวป่ะทุกคน
ไว้
นี่ไง
โมง
ใครๆ
แพ้ก็มีเสี่ยว
เออใครๆก็มีเสี่ยว
เห็นไหมมีพ่อมาด้วย
ขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปเอ๊ะขอเปลี่ยนกล้องก่อน
ได้ อืม
โอ้โอ้โอ้อย่าล่วงอย่าล่วงอย่าล่วง
ไม่ร่วง
ทุกคน ไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วง
เอ๊ะ
สกิลอีเสี่ยวไม่ล่วง
น้องน้องสีชมพูอย่าดีดสิ
<chuckles>